โอเค เป็นยังไงบ้างไหนไหนใครมาจากต่างจังหวัดบ้างไหมครับ อ๋อหนู
หนูเยอะเลย
ไหน อ๋อหลายหนูเลย ขอบคุณที่เข้ามาดูที่นี่นะครับ
อืม
So แล้วใครอยู่กรุงเทพบ้าง ใครอยู่กรุงเทพบ้างอ๋อก็เยอะ อ๋อ มีทั้งหนูนา หนูในเมืองเยอะเลย อ๋อ So anyone come from another country, right? Oh, so many. Thanks for coming.
ว้าว
อะไรนะ อ่าโอเค So many country and many city.
ว้าว
โอ้วันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ ตอนนี้ผมเริ่มตื่นเต้นมาก ๆแล้ว
อ่ะโอเค พี่ไมค์ค่ะวันนี้นะคะ จริงๆ ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาชมภาพยนตร์ไปพร้อม ๆ กันนะ แต่ว่าเดี๋ยวในตอนนี้เดี๋ยวเรามีจับรางวัลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่ไมค์คะเราจะให้ใครเป็นผู้โชคดีดีคะ หนูคนไหนดี
อ่าไหนหนูไหน
<laughs> อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาจับรางวัลกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้พี่ไมค์เป็นคนจับดีไหมคะ โอเค
โอเค
งั้นเดี๋ยวขอกล่องมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่รางวัลแรกกับ selfie photo นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเป็นเริ่มจากบัตรราคา 1,200 บาทก่อนนะคะ We gonna start for the ticket 1,200 baht first, and for this one is for selfie photo 30 person. รางวัล selfie photo 30 ท่าน 30 รางวัลพี่ไมค์หยิบได้เลย
ขอเชิญพนมมือเหมือนคนข้างหน้าคนนี้หน่อยสักทีหนึ่ง
ต้องท่องคาถาอะไรด้วยไหมคะ
ท่องคาถาด้วยครับนะโมสามจบ โอเคแป๊บนึงนะ
โอ้ โอเค นี่เลย เดี๋ยวให้พี่มายหยิบมาทีละ 10 รางวัลก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้โชคดี selfie photo นะคะ เดี๋ยวให้นำเป็นตั๋วชมภาพยนตร์มารับเป็นสาย wristband ที่ฝั่งขวามือของน้องๆนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟังนะนะคะ มีหมายเลขอะไรกันบ้าง แถว V V2 V2 Where is V2 หมายเลขใครนะคะ เอา ticket มารับได้เลยนะคะ Please bring your ticket right now. Wow. Okay, please bring your ticket right now to on your right hand side. Okay, and the second one is Q40 Q40 ค่ะ ถัดมาค่ะ K19 K19 R23 R23rd ใช่ค่ะ อันนี้เป็น selfie photo นะคะนำ ticket นะคะ มาฝั่งขวามือด้านนี้ได้เลยค่ะ Please bring your ticket on your right hand side. Okay, the next one is U29 U29 ค่ะ อุ้ยพี่ไม้นี่จับรางวัลมาต้องอยู่เท่านั้นนะคะ มาได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ Q4 Q4 ค่ะ ถัดมา V7 V7 R 28 R 28 30 รางวัลนะคะ R 29 มาด้วยกันเลย R 29 และ P7 นะคะ P7 the last one right here แต่ทั้งหมดมี 30 รางวัลนะ เมื่อสักครู่พี่ไมค์จับไป 10 รางวัลเนาะอ่ะมาอีก
เพิ่มอีกสัก 10ไหมฮะ
พี่ไมค์ค่ะเมื่อสักครู่พนมมือไปแล้วรอบนี้ยังไงดีคะ
ยังไงดีครับ นิดนึงนะ นี่เริ่มตื่นเต้นแล้วครับเนี่ย
อ่ะมาเลยอ่ะเดี๋ยวพี่มารีพูดไปด้วยจะได้ไม่ช้านะ ถัดมาค่ะ N19 N19 O12 O12 อันนี้เป็นบัตร 1,200 บาทก่อนนะคะ ถัดมา Q30 Q30 ค่ะ ถัดมา W24 W24 S34 S34 Q32 Q32 Woo! <laughs> ถัดมานะคะ T20 T20 และก็ลุกมาได้เลยนะ ลุกมาได้เลยนะคะ T4 T4 ค่ะ O24 or 24. Right now, everyone, please bring your ticket on your right hand side. V29 V29 โอเค 20 รางวัลเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นรางวัล selfie photo เดี๋ยวเราจะมีมาเซลฟี่กันหลังจากชมภาพยนตร์เสร็จ เพราะฉะนั้นตอนนี้นำ ticket มารับสายเข้ามา wristband ก่อนตอนนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เท่านั้นนะ หมดตอนนี้ไปแล้วอดนะคะ Just already right now, please bring your ticket to on your right hand side. The next one is Q19 Q19 ถัดมาค่ะ T14 T14 คนไหน <laughs> ถัดมาค่ะ P38 P38 ถัดมา U18 ค่ะ U18. <laughs> The next one Q3 Q3 ค่ะ S11 S11 ถัดมา U38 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 ด้านนู้น ถัดมา N25 N25 R13 R13 โอเค ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช่ไหมเอ่ย โอเค
เหลือคนสุดท้าย
30 รางวัล อ๋อมีอีกมีอีก
เหลืออีกหนึ่งคนเดี๋ยวขอประกาศเองคนสุดท้าย
อุ้ย อุ้ยอันนี้ต้องพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นใครกรี๊ดเลยไหม
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
เออ
แถวก่อนนะแถวก่อนนะ
ค่ะ
แถวพี่ ไหนแถวไหนแถวพี่ยกมือเลยได้ไหมครับ
P Poland.
P โปแลนด์
Where is P? Right there.
P20 P20 ครับ
20.
ไหนคนไหน
20
โอเค
Wow, lucky for you to have a selfie photo. ว้าว อันนี้เป็น 30 ท่านนะคะ เพราะฉะนั้นนี้เดี๋ยว <laughs> คนไทย คนไทย แต่อันนี้คือท่านสุดท้ายนี่happy กับทุกท่านเลยนะ พี่ไมค์เป็นคนบอกว่าประกาศเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในตอนท้ายเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพไปด้วยกันใช่ไหมคะพี่ไมค์คะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาเซลฟี่ไปด้วยกันบนเวที
ค่ะ
บนเวที
แต่ว่าเดี๋ยวเป็นกล้องของพี่ไมค์เนาะ
ตื่นเต้นวันนี้ตื่นเต้น ใช่ครับ เดี๋ยวมีกล้องมือถือ
นะ ค่ะ
แอบตื่นเต้นนิดนึงวันนี้ จริง ๆ ต้องบอกว่ามันเป็นการดูหนังพร้อมกัน พร้อมกันแบบเยอะๆเลยครั้งแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่มันจะมีความตื่นเต้นสำหรับผมมากกว่านั้น เดี๋ยวตอนหนังจะฉาย
อืม
เราจะเห็นผมเห็นพี่เนี่ยไปอยู่ตรงกลาง และดูหนังหนึ่งท่านตรงกลางตรงนั้นมัน เป็นวันที่ตื่นเต้น
You will meet the Beetle right there.
ใช่เดี๋ยวตอนนี้พูดยังไม่ค่อยเห็นภาพหรอก แต่ตอนใกล้ฉายลองเหลือบๆไปมองดู
อ่ะ <laughs> ตอนฉายหนังอยู่ควรจะดูที่ด้านหน้าหรือควรจะเหล่ตามองที่พี่ไมค์ดีคะ
ด้านหน้าก่อนครับ ด้านหน้าก่อน
มองที่ไหนดีคะทุกคนคะ <laughs>
ใช่ไหมครับ ข้างบนได้ยินชัดนะ ได้ยินชัด
โอเค มา งั้นเดี๋ยวเวลาไม่พอเดี๋ยวเรามาจับรางวัลเป็นเสื้อยืดพร้อมลายเซ็นกันต่อเลยดีกว่านะคะ อีก 30 รางวัลเช่นเดียวค่ะพี่ไมค์
ตัว อีก 30 รางวัลนะครับ
ทั้งหมดวันนี้เรามี100กว่ารางวัลนะคะ แต่อันนี้เป็นบัตรสำหรับ 1,200 บาทนะคะ Okay, right now that we will draw for 1,200 ticket for the T-shirt.